สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้มาถึงชัยภูมินะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกตาดโตนนะครับ คราวนี้เราต้องเดิน จากที่ทำการประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยว มาเยอะแยะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูร้อน และช่วงปิดเทอมด้วยครับ บรรยากาศของการเดินนะครับ เป็น ต้นไม้ ต้นไม้นะครับ สองข้างทาง ด้านขวาก็จะเป็น ธารน้ำตกนะครับ เราจะไปดูที่ตัวน้ำตกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับกลับมาครับ วันนี้เราก็เดินมาประมาณ เกือบสามร้อยเมตรแล้วนะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ ทางเดินก็จะมีป่า ร่มรื่นนะครับ หน้าแล้งนะครับ น้ำก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ น้ำตกก็เป็น ลักษณะของชั้นหินผานะครับ วันนี้เราติดตาม ผู้นำเที่ยวมาแล้วครับ ของนักเที่ยวครับ เทพ พาเที่ยวทั่วไทยนะครับ วันนี้เรา เกาะเขามาครับ เขาชวนก็เลยตามเขามาครับ เป็นพวกใจง่าย นี่ครับเดี๋ยวให้ดูภาพ น้ำตก ตาดโตนนะครับ จะมี หินนะครับ มีนักท่องเที่ยวมานั่ง ซึมซับบรรยากาศนะครับ แต่น้ำนะครับ น้ำอาจจะสวยสู้เมืองกาญไม่ได้นะครับ มันไม่ ใสนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้เราลงมาอยู่ ตรงบันไดมาครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ของน้ำตกนะครับ มันก็ร่มรื่นนะครับ แต่ ค่อนข้างจะเดินลำบากนิดนึงนะครับ เราลื่น เป็นหินนะครับ ก้อนใหญ่ๆนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นหินอะไรครับ หินอัคนีหรือเปล่า น้ำมันเป็นอย่างนี้ครับ น้ำไม่ค่อยใสนะครับ ไปนะครับ ก็จะไปลักษณะของน้ำตกนะครับ อันนี้ก็มาอีกมุมหนึ่ง ของน้ำตกนะครับ ให้เห็นกันเต็มๆนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ข้างบนก็จะเป็นลานหินลงมานะครับ ลักษณะของหินจะเป็นชั้นๆนะครับ เป็นก้อนเหมือนคน มาตัดทำไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับ จบด้วย ที่นี่คือน้ำตกตาดโตนตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ กลับตอนนี้ผมกลับขึ้นมาข้างบนนะครับเป็นน้ำตกตาดโตนมีบันไดนะครับ เนี่ย เดินนะครับ ก็จะเป็นลานหินนะครับ ลานหินสวยมากครับ ลักษณะก็เป็นอย่างนี้ครับ ลงมาก็เป็น คนมากันเต็มเลยนะครับ เป็นลานหิน เป็นชั้นขึ้นไปครับ ตรงนี้ก็จะมี ที่เล่นน้ำนะครับ มีเจ้าหน้าที่มาควบคุม ดูแลอยู่นะครับ ครับตอนนี้เรา มาที่สะพานนะครับ สะพานสลิงนะครับ เดินจะโยกเยกนะครับ ที่นี้มันจะมีสะพานนะครับ สองชั้นนะครับ อ๋อนี่มันผิดทางนะครับนี่ นี่สะพานชั้นบนนะครับ เราไปดูกันนะครับ มันต้องเดินอีกสะพานหนึ่งนะครับ สะพานนี้ก็จะเป็นขนาดอย่างนี้นะครับ จะมองเห็นสะพาน ด้านหนึ่งนะครับ ที่เขามาถ่ายรูปกันนี่คือสะพานนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูครับผมจะเดินไปดูอีกสะพานหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังจะเดิน มาที่สะพานด้านล่างจากเมื่อกี้นะครับ สะพานนี้เป็นทางเดินสบายๆนะครับ นี่ครับที่เราขึ้นไปตรงนี้นะครับ อันนี้เราลงมาแล้วครับ
พี่นัทถ่ายไปก่อนเดี๋ยวจะฟังถ่ายก่อนพี่ถ่ายคลิปพี่
เรากำลังจะเดินมาที่สะพานนะครับ นะครับ มันจะโยกเยกเลยนะครับ แต่ก็เดินสบายครับแต่สลิงก็ใหญ่นะครับ ไม่ต้องกลัวอันตรายเลยครับ จุดนี้ก็จะเห็น จากลำธารนะครับ ความชุ่มชื้นนะครับ นี่ครับ น้ำตกก็จะมาทางนี้ครับแต่ตอนนี้เป็นหน้าแล้งก็เลยไม่มีน้ำนะครับ นี่ครับ นี่เป็นตอนนี้ป่า เขียวชอุ่มเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ประมาณสัก บ่ายสามโมงกว่าครับสามโมงครึ่ง ก็จะมีทางเดิน ไปได้ครับเลาะน้ำตกไป นะครับ นะครับเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้จะถ่ายรูปสวยนะครับ ให้ดูกันนะครับ